เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ HUAWEI nova Y60 โทรศัพท์มือถือกล้อง 3 ตัว พร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และหน้าจอใหญ่ 6.6 นิ้วในราคาราวๆ 6,800 บาท เผยภาพ render ของ vivo X70 และ X70 Pro ว่าที่โทรศัพท์มือถือแห่งการถ่ายภาพรุ่นใหม่ กับกล้องเลนส์ ZEISS ชิปเซ็ต Dimensity 1200 และกันสั่นแบบ Gimbal HUAWEI จดสิทธิบัตรกล้องโทรศัพท์มือถือปรับรูรับแสงได้ คาดว่านำมาใช้กับโทรศัพท์มือถือ P Series หรือ Mate Series ในอนาคต สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ช่องเราเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวัน และเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ เรามุ่งไปที่HUAWEIกันบ้าง หลังจากที่เราไม่ได้อัปเดตมาพักหนึ่งเหมือนกันนะครับ ล่าสุดทาง HUAWEI ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในชื่อว่า HUAWEI nova Y60 ซึ่งมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่และกล้องจำนวน 3 ตัวในด้านหลังนะครับสำหรับ HUAWEI nova Y60 จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล 6.6 นิ้วความละเอียด HD+ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio P35 ประกบคู่กับ RAM ให้มา4 GB ROM หน่วยความจำ 64 ที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มหน่วยความจำเสริมภายนอกอย่าง microSD card ได้ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ด้านการถ่ายภาพจะมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัวแบ่งออกเป็นกล้องเลนส์หลัก 13 ล้านพิกเซล Ultra Wide 5 ล้าน Depth Sensor 2 ล้านพิกเซลนะครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับจุดเด่นที่น่าสนใจในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อ USB Type C Bluetooth 5.1 ไปจนถึงช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลด้วยสำหรับ HUAWEI nova Y60 เปิดราคาจำหน่ายอยู่ที่ 3,099 นะครับแรนด์แอฟริกาใต้หรือประมาณ 6,800 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีได้แก่สีดำสีเขียว ส่วนกำหนดการวางจำหน่ายในประเทศอื่นนั้นยังไม่มีให้ทราบนะครับ ต้องรอติดตามกันต่อไป ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับ Nova Y60 มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ ในช่วงเดือนกันยายนที่กำลังจะมาถึงนี้เนี่ย vivo มีกำหนดการจะเปิดตัว vivo X70 Series ซึ่งคิดว่าหลายคนเนี่ยก็ต้องการรอคอยเหมือนกัน เพราะรุ่นนี้จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีการถ่ายภาพที่ดีมากขึ้นนะครับ ล่าสุดมีภาพแบบชัดๆของ vivo X70 และ X70 Pro มีการเผยแพร่ดีไซน์ในเบื้องต้นออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ข้อมูลชุดนี้ถูกเปิดเผยออกมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับ อย่าง Oleg เริ่มต้นอย่าง vivo X70 กันก่อนเลยนะครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบเรียบขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz ช่วยในการใช้งานลื่นไหลนะครับมากยิ่งขึ้น ส่วนที่ด้านหลังจะมาพร้อมกับการไล่เฉดสี เป็นการผสมผสานระหว่างสีเขียวแล้วก็สีม่วงอ่อนครับ ส่วนด้านบนจะมีการติดตั้งกล้องที่เป็นเลนส์ ZEISS จำนวน 3 ตัวครับ โดยมีกล้องตัวหลักมาพร้อมกับเซ็นเซอร์รับแสงนะครับ1ต่อ 1.5 นิ้ว ที่มี gimbal กันสั่นด้วย ทางด้านของ X70 Pro ตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบเจาะรู เหมือนกับ X70 นั่นแหละ แตกต่างกันที่ด้านข้างนะครับ จะมาพร้อมกับความโค้งนะครับ แล้วก็มีค่า refresh rate ที่สูงขึ้น เพื่อช่วยให้การใช้งานเนี่ยลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ตัวเครื่องด้านหลังดูพรีเมียมนะครับ มาพร้อมกับกล้องเลนส์ ZEISS จำนวน 4 ตัว มีเลนส์ periscope สำหรับการซูมระยะไกลด้วย ในส่วนของสเปคตามรายงานระบุว่า vivo X70 และ X70 Pro นั้นจะขับเคลื่อนด้วยชิปเซตตัวท็อปนะครับ จากค่าย MediaTek Dimensity 1200 ประกบคู่กับการทำงาน RAM นะครับ 12 กิก อย่างไรก็ดีข้อมูลในข้างต้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ vivo X70 Series ในครั้งนี้ ปิดท้ายข่าวนะครับ มีข่าวเกี่ยวกับเทคโนโลยีของกล้องโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนทางฝั่ง HUAWEI อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เขามีการคิดค้นนะโทรศัพท์มือถือเทคโนโลยีที่จะใช้ในอนาคตนี่แหละ มีแนวโน้มที่กล้องของสมาร์ทโฟนตระกูล P Series หรือ Mate Series จากทาง HUAWEI ในอนาคตเนี่ยจะมาพร้อมกับความสามารถในเรื่องของการปรับรูรับแสงได้ ตามสิทธิบัตรล่าสุดนะครับที่บริษัทเนี่ยได้ยื่นจดต่อองค์กรทรัพย์สินทางปัญญา หรือ WIPO นะครับ โดยเผยให้เห็นถึงโมดูลกล้องที่มี diaphragm frame นะครับ 6 ใบ ที่เป็น vibrate ใช้สำหรับการควบคุมปริมาณแสงที่ส่งเข้ามาในเซ็นเซอร์ภาพ ให้มีลักษณะเดียวกับ Galaxy S9 ของ Samsung ในอดีต เซ็นเซอร์ภาพของสมาร์ทโฟนนับวันยิ่งมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างในกรณีของ RiPhone 1 จาก Leica หรือ Aqua R6 จาก Sharp ที่มีขนาดใหญ่ถึง 1 นิ้ว เทียบเท่ากับกล้องในตระกูล RX 100 ของ Sony เลยทีเดียว เซ็นเซอร์ภาพขนาดใหญ่มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเมื่อนำมาใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับ ข้อดีคือมีเซ็นเซอร์ในการรับภาพที่ใหญ่หมายถึงว่า Dynamic Range ที่กว้างขึ้น ปริมาณสัญญาณรบกวนหรือว่า noise ก็จะลดน้อยลง มีขอบเขตความชัดลึก อธิบายง่ายๆก็คือละลายฉากหลังได้ดี เมื่อเปรียบเทียบกับเซ็นเซอร์กล้องขนาดเล็กนะครับ หรือรูรับแสงที่เล็กไม่โฟกัส ตัวแบบจึงโดดเด่นออกมาจากฉากได้อย่างสวยงามดูมีมิติครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยการที่มีรูรับแสงกว้างเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ก็ไม่ได้มีแต่ข้อได้เปรียบเสมอไปนะครับ เพราะมันอาจจะมีอาการฟุ้งแสงให้เราได้เห็นอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งยังมีการเกิดแฟลชบนภาพได้ด้วย แม้แต่เลนส์กล้องในระบบ DSLR นะครับ หรือว่า Mid Range Rate ในส่วนนี้เองก็จะมีประสบการณ์แบบนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ช่างภาพมืออาชีพจึงมักจะไม่ถ่ายด้วยค่ารูรับแสงกว้างสูงๆนะครับเพราะมันจะทำให้ภาพที่ได้เนี่ยไม่เป็นดั่งที่ใจต้องการ รูรับแสงแบบการปรับได้จะช่วยให้เข้ามาแก้ไขและลดปัญหาในส่วนนี้ได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องชวนปวดหัวสำหรับสมาร์ทโฟนที่ใช้เซ็นเซอร์กล้องขนาดใหญ่ที่คนเนี่ยพบกันบ่อยแล้วก็เยอะด้วยในช่วงหลังๆ ก็คือปัญหาการถ่ายใกล้ๆแล้วภาพเบลอครับ เนื่องจากความชัดลึกชัดตื้นต่ำจนทำให้วัตถุที่อยู่ห่างกันไม่มากก็ทำให้หลุดโฟกัสออกไปนะครับ ผู้ผลิตหลายรายก็เลยแก้ปัญหาในส่วนนี้นะครับในการถ่ายภาพระยะใกล้โดยการเลือกให้ใช้งานสลับการไปใช้เลนส์ ultra wide ในการถ่ายภาพแทนนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่มีรูรับแสงที่สามารถปรับได้จึงจะช่วยแก้ปัญหาในส่วนนี้ได้นะครับ ปัญหาทั้งหมดค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ซึ่ง Samsung เนี่ยเคยอธิบายถึงเรื่องนี้เอาไว้เหมือนกันนะครับ ใน Samsung Galaxy S9 ที่มีการเปิดตัวสำหรับกรณี Galaxy S9 นั้นเนี่ยมี vibrate ของ Diaphragm จำนวน 8 ใบนะครับ โดยสามารถปรับรูรับแสงได้ 2 ระดับก็คือ f 1.5 และ f 2.4 ส่วน HUAWEI เนี่ยยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยจะสามารถเอาไปใช้งานได้จริงไหม และจะปรับรูรับแสงได้กี่ step และจะมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมจากเดิมหรือเปล่านะครับ ก็น่าสนใจเพราะเทคโนโลยีนี้เนี่ย Samsung Galaxy S9 ก็เคยนำมาใช้แล้ว แต่ปรับได้ 2 step นะครับ ก็มารอดูว่าในยุคสมัยใหม่นี้เนี่ย HUAWEI จะพัฒนาให้ปรับได้กี่ step ก็มารอดูกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและกันเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย